สวัสดีค่ะ พบกับกิฟพรสวรรค์ในรายการ Chaimongkol Channel ค่ะ ด้วยสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เรามาติดตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในเขตตำบล Chaimongkol กันค่ะ และขอเชิญพบกับท่านนายกทองคำ หลงเปลี่ยว นายกองค์การบริหารส่วนตำบล Chaimongkol สวัสดีค่ะท่าน
ครับ สวัสดีครับ
ท่านคะในสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างต่อเนื่อง และแพร่กระจายเป็นวงกว้าง โดยเฉพาะจังหวัดสมุทรสาครถูกจัดให้เป็นเขตพื้นที่สีแดง และตำบล Chaimongkol มีโรงงานและแรงงานต่างด้าวเป็นจำนวนมาก ท่านมีนโยบายและแนวทางในการบริหารจัดการ เพื่อรณรงค์ป้องกันและระงับการแพร่กระจายของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างไรคะ
ก็ผม ก็ได้มีนโยบาย ที่จะรณรงค์ ป้องกันและระงับ การแพร่กระจาย ของโรคติดเชื้อไวรัส โควิด -19 เพื่อความปลอดภัย ของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ชาวตำบล Chaimongkol และตำบลใกล้เคียงทุกท่าน กระผมพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ประธานสภา สมาชิกสภา และข้าราชการ พนักงานองค์การบริหารส่วนตำบล Chaimongkol ได้ออกรณรงค์ และมอบถุงห่วงใย ให้กับพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนชาวตำบล Chaimongkol ทุกครัวเรือนทั้งตำบล เพื่อดูแลทุกสุขของพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนชาวตำบล Chaimongkol ที่ได้รับความเดือดร้อน และได้รับผลกระทบ จากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวตำบล Chaimongkol ทุกท่าน มีแต่รอยยิ้ม และมีความสุข ข้าวของที่ออกไปแจก จะเป็นข้าวสารอาหารแห้ง หน้ากากอนามัย เครื่องอุปโภคบริโภค และเจลแอลกอฮอล์ พร้อมกับคู่มือในการดูแลป้องกัน และปฏิบัติตัวเอง และคนในครอบครัว ให้ห่างไกลจากโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 กระผมเอง ได้ประสาน ผู้อำนวยการกองสาธารณสุข และเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุข ออกฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ ตามสถานประกอบการ บริษัท ห้างร้าน โรงงาน หอพัก ห้องแถว บ้านเรือนประชาชน วัด โรงเรียน และแหล่งชุมชน พื้นที่เสี่ยงของตำบล Chaimongkol ทั้ง 6 หมู่บ้าน เป็นประจำอย่างต่อเนื่องครอบคลุมทั้งตำบล โดยมีการประชาสัมพันธ์ติดตั้งป้ายบอกวิธีปฏิบัติตนเอง ประกาศเสียงไร้สาย บอกเตือนประชาชน ให้ระมัดระวัง หลีกเลี่ยงจากกลุ่มเสี่ยง ตั้งแต่มีการประกาศการเกิด โรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 และมีการปฏิบัติการอย่างเชิงรุกเมื่อมีการแพร่ระบาดอีกครั้งเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม พ.ศ. 2563 จนถึงปัจจุบัน กระผม ได้ให้ผู้อำนวยการกองสาธารณสุข และเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุข ออกฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างต่อเนื่อง ในโอกาสนี้กระผมขอฝาก พ่อแม่พี่น้องประชาชน ชาวตำบล Chaimongkol และตำบลใกล้เคียงทุกท่านให้ใช้วิถีชีวิต แบบ New Normal คือสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน หมั่นล้างมือบ่อยๆ ให้สะอาด ด้วยเจลแอลกอฮอล์และเว้นระยะห่างทางสังคม เพื่อความปลอดภัย ของตัวท่านเองและทุกคนในครอบครัว
ค่ะ ในปัจจุบันได้เกิดการแพร่ระบาดระลอกที่ 3 ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมา ในเขตกรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑล มีการแพร่ระบาดและมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากอย่างรวดเร็ว ที่สำคัญมีอัตราการเสียชีวิตมากกว่าระลอกที่ 2 ซึ่งจังหวัดสมุทรสาครมีพื้นที่ติดกับกรุงเทพมหานคร ท่านมีนโยบายที่จะรณรงค์และป้องกันให้ชาวตำบล Chaimongkol ปลอดภัยจากโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นี้อย่างไรคะ
ครับก็ในสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกที่ 3 ที่กำลังเกิดขึ้น มีความรุนแรง ฝ่าระลอกที่ผ่านมา อัตราการติดเชื้อของประชาชน รายวันขยับขึ้นอย่างน่าตกใจ จำนวนตัวเลขขยับขึ้น เป็นหลักพันต่อวัน และมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น วันละหลายสิบราย ผู้ติดเชื้อ คลัสเตอร์ใหญ่ จากสถานบันเทิงกลางกรุง ก่อนจะกระจายไปทั่วหลายพื้นที่ในต่างจังหวัด และยังแพร่กระจายไปยังพื้นที่ต่างๆ เช่นโรงพยาบาล ภายในเรือนจำ และสถานที่จัดกิจกรรมอื่นๆ ถือเป็นสัญญาณอันตรายที่สุดครับ ในปัจจุบันจังหวัดสมุทรสาคร ได้รับวัคซีนโควิด -19 เพื่อฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ กลุ่มประชาชนที่มีความเสี่ยง 7 โรค และผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ในส่วนของประชาชนอายุตั้งแต่ 18 ปีถึง 59 ปี ยังคงต้องรอวัคซีนในรอบต่อไป การฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 สามารถลดความรุนแรง ของอาการป่วย และลดการเสียชีวิตได้ ดังนั้น กระผมขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ชาวตำบล Chaimongkol และตำบลใกล้เคียงทุกท่าน ให้ใช้วิถีชีวิตแบบ New Normal คือสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน หมั่นล้างมือบ่อยๆให้สะอาดด้วยเจลแอลกอฮอล์ และเว้นระยะห่างทางสังคม หลีกเลี่ยงจากกลุ่มเสี่ยง ผู้คนแออัด ไม่ใช้สิ่งของร่วมกัน เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านและครอบครัว และหมั่นตรวจสอบ ข้อมูลข่าวสารจากทางราชการ อย่าได้ตื่นตระหนก อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ การ์ดอย่าตกนะครับ ควรหยุดท่องเที่ยวไปในสถานที่ต่างๆด้วยความรัก ความเป็นห่วง และห่วงใย พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านครับ
ค่ะ จะเห็นได้ว่าตำบล Chaimongkol มีการบริหารจัดการ รณรงค์การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ไว้เป็นอย่างดี อย่าลืมมาตรการที่ท่านนายกทองคำฝากไว้นะคะ ใส่แมสทุกๆ ครั้งที่ออกจากบ้านหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือสบู่บ่อยๆ และเว้นระยะห่างทางสังคมสำหรับวันนี้กิฟและท่านนายกทองคำ หลงเปลี่ยว ขอให้ทุกๆท่านปลอดภัยจากโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ